สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot อีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำนายเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีเมษนะคะ ที่มีรักสามเศร้านะคะ ค่ะ แบบเจาะลึกรายละเอียดนะคะ ระหว่างเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายนนะคะ ก็คือสามเดือนนะคะ นับจากนี้นะคะ ค่ะ ชาวราศีเมษก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณว่าปัจจุบันนะคะเป็นอย่างไรนะคะ ได้ไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่เดอะสตาร์นะคะ ตามมาด้วยไพ่ หกถ้วยนะคะ บรรยากาศนะคะ ความสัมพันธ์ถึงแม้จะเป็นลักษณะของรักสามเศร้า แต่ว่าคุณสองคนนะคะ คุณกับคนที่คุณคบนะคะ ก็ยัง มีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ หรือว่ามีการที่จะ มอบ สิ่งดีๆดูแลกันอยู่นะคะ อาจเป็นไปได้ว่าคุณสองคนน่ะรู้จักกันมานานหรือคบมานานนะคะ หรือเป็นไปได้ว่ามีการเกี่ยวข้องกันนะคะ แบบว่าเป็นคนรู้จักของใครอีกคนที่แบบว่าที่มีความสนิทสนมกันมาก่อนแบบนี้นะคะ ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ยังต้องอยู่ตรงนี้นะคะ คุณยังมีความรู้สึกว่า มีความรู้สึกว่าคุณยังเห็น โอกาสนะคะ ที่คุณสองคนจะกลับมานะคะ หรือว่าที่จะแก้ปัญหาได้ หรือว่าเป็นไปได้ว่าคู่ของคุณนะคะ เป็นคู่ที่ใครๆก็ดูเหมือนจะอิจฉานะคะ เหมือนกับว่าเป็น เป็นคู่ที่เหมาะสม ถ้าคบกันไปนะคะ ก็น่าที่จะ เหมือนกับว่า เป็นคู่ที่เหมาะสม แล้วก็น่าจะเป็นอะไรที่ลงตัวแบบนี้นะคะ ใน ในสายตาของคนรอบข้างนะคะ เพราะว่าคบกันมานานแล้วก็มีความเหมาะสมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของคุณกันนะคะ ช่วงนี้คุณรู้สึกอย่างไรนะคะ คุณได้ไพ่ Strength ค่ะ ตามมาด้วยไพ่สิบถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่ The Empress นะคะ ลักษณะภายนอกนะ ที่ทุกคนเห็นนะคะ ที่คุณแสดงออกนะคะ เป็นอะไรที่ดูสบายๆนะคะ ความคาดหวังของคุณยังอยากให้ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม เป็นครอบครัว คุณได้แต่อดทนนะคะ ช่วงเนี้ย คุณได้แต่อดทน ถึงมีความรู้สึกท้อบ้างนะคะ แต่ว่าคุณก็พยายามที่เหมือนว่า ข่มใจแล้วก็สู้นะคะ อดทนกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ พยายามทำให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปแบบสบายๆ ไม่ ไม่พยายามที่จะสร้างให้รู้สึกว่ามีปัญหานะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของเขากันนะคะ ว่าตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรนะคะ ค่ะ ความรู้สึกของเขานะคะ ได้ไพ่อัศวินถือไม้เท้าค่ะ ไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ แล้วก็ไพ่สองดาบค่ะ ความรู้สึกของเขาก็ยังพยายามที่จะต่อสู้นะคะ พยายามที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ หรือว่าให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันยังอยู่ไปได้ แล้วก็เหมือนกับว่าทำให้ทุกๆอย่างอะค่ะ อยู่ในขอบเขตที่พอดี หรือว่ามีการที่จะพยายามที่จะ ทำให้ทุกๆอย่างนะคะ อยู่ในจุดที่ลงตัว พยายามเอาใจใส่ความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าถ้าให้เขาเลือกนะคะ ตอนนี้เขายังตัดสินใจไม่ได้นะคะ เป็นอะไรที่เหมือนเขาแบบ ไม่รู้ว่าจะตัดสินใจยังไงดี ไม่รู้ว่าจะเลือกทางไหนนะคะ แต่ก็อยากที่จะพยายามดูแลทุกฝ่ายให้ให้ดีที่สุดนะคะ หรือว่าพยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขายังอยู่ไปได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ว่าความรู้สึกของบุคคลที่สามหรือมือที่สามที่เข้ามาตอนนี้นะ เขารู้สึกอย่างไรนะคะ ค่ะ ได้ไพ่หกไม้เท้าค่ะ ไพ่สี่ดาบค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่แปดถ้วยนะคะ ความรู้สึกเขาอะเหมือนกับว่า ตอนเนี้ยเขา เขามีความรู้สึกว่า สิ่งที่เขาได้พยายามอะนะคะ การต่อสู้แย่งชิงอะเขาคิดว่าตอนเนี้ยความสำเร็จ มันเป็นของเขานะคะ มันยังอยู่ที่เขาเหมือนกับว่า เขาได้รับชัยชนะนะคะ แต่ว่า คือในการเป็นมือที่สามอ่ะ ก็ต้องรู้อยู่แก่ใจนะว่า ว่าคือชัยชนะตรงเนี้ยมันได้มาแบบไม่ยั่งยืนนะคะ เพราะว่าคุณสองคนก็ยังไม่ได้เลิกกันเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความรู้สึกของเขาถึงจะ มีความรู้สึกว่า เอ่อ ชนะแล้วอะไรเงี้ย แต่ความรู้สึก ของเขาก็คือมีความรู้สึกอยากพัก บางครั้งก็อยากที่จะพักไม่อยากทำอะไรเลยนะคะ สิ่งที่ทำมาเนี่ยเหมือนมาไกลสุดแล้วนะคะ บางครั้งอยากเดินออกไปจากความสัมพันธ์ เพราะว่าพอมาถึงจุดตรงเนี้ยกลับรู้สึกว่าสิ่งที่ได้ทุ่มเทมานั้นน่ะเหมือนไม่คุ้มค่ากับความพยายามนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มนะความสัมพันธ์ ในแต่ละเดือนเนาะ เพราะว่าเราดูเป็นสามเดือนนะคะ ในเดือนเมษายนนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะ ในเดือนเมษายนได้ไพ่ The Emperor นะคะ ไพ่ The Tower ค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่สามดาบนะคะ เพิ่งจะรู้เรื่องกันหรือเปล่านะ ชาวราศีเมษเหมือนความลับเพิ่งจะเปิดเผยหรือเปล่านะคะ เพราะว่า ตำแหน่งใน The Emperor ค่ะ คือจริงๆแล้วอะ ตรงเนี้ยความสัมพันธ์เนี่ยยังมีมานานยังดูมั่นคงนะ มีเขาเรียกว่าอะไร ถ้าจะเรียกว่ามั่นคงในสถานภาพ แต่ไม่ได้มั่นคงในความรู้สึกนะคะ เพราะความรู้สึกเนี่ยช็อกมากนะ กับข่าวที่ได้รู้เจ็บใจนะคะ ปวดใจ เรื่องนี้ไม่น่าเกิดขึ้นเนี่ยในความรู้สึกของคุณนะคะ มันทำให้คุณช็อกแล้วก็ปวดใจเสียใจเนาะ เรื่องนี้นะคะ ในเดือนเมษาเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าในเดือนพฤษภาแนวโน้มนะคะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะคะ ได้ไพ่อัศวินถือเหรียญค่ะ ตามมาด้วยไพ่ The Hermit นะคะ แล้วก็มีไพ่ The Lover ขึ้นมานะคะ ดีใจด้วยนะ ที่มีไพ่ The Lover ขึ้นมาด้วยเนาะ พอถึงเดือนพฤษภานะคะ บรรยากาศจะเริ่มเปลี่ยนไปนะคะ เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่คุณยังช็อก เพิ่งรู้ เพิ่งรู้ว่ามันมีความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้านะ พอเดือนพฤษภานะคะ ความรู้สึกของคุณจะนิ่งลงนะคะ ความสัมพันธ์อาจจะไม่คืบหน้า อาจจะไม่ อาจจะแบบว่ายังนิ่ง แต่ก็ยังคงสถานะไว้นะคะ ยังไม่มีการเลิกลานะ แล้วก็ตัวคุณจะมีสติคิดได้มากขึ้นนะคะ คิดได้มากขึ้น แล้วก็ ใช้ประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาคิดทบทวนนะคะ แล้วก็ เหมือนกับว่าคุณก็รู้แล้วว่าคุณจะเลือกปฏิบัติออกมายังไงนะคะ แล้วก็ความปวดใจตรงนี้มันจะลดลงนะคะ แต่ว่าเขาจะมีการแสดงความความรักนะคะ ต่อคุณมากขึ้น เหมือนกับว่าทำผิดแล้ว พยายามแก้แก้ไขนะคะ พยายามที่จะแก้ไขแบบให้บรรยากาศมันดีขึ้น ถึงแม้ความสัมพันธ์มันจะดูนิ่งๆเนาะ เพราะว่ามันเพิ่งผ่านเหตุการณ์ที่ช็อกในความรู้สึก มันอาจจะ ถึงจะแสดงออก แต่อาจจะไม่ได้มีความรู้สึกที่จะสวีทกันเหมือนเมื่อก่อนมากมาย แต่ยังไงเขาก็ยังแสดงให้ให้คุณเห็นว่าเขายังรักคุณอยู่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อว่าในเดือนมิถุนายนนะคะ ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรค่ะ ความสัมพันธ์ในเดือนมิถุนายนนะคะ คุณได้ไพ่สิบไม้เท้าค่ะ ไพ่เจ็ดเหรียญค่ะ ตามมาด้วยไพ่สองถ้วยค่ะ ปิด ปิดดีเหมือนกันนะ เดือนนี้ปิดท้ายดีนะคะ ถึงเดือนมิถุนาแล้วเนี่ย คุณกลับรู้สึกว่าความสัมพันธ์นะคะ เป็นอะไรที่คุณแบกรับความรู้สึกมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณจึงเลือกที่จะหยุดนะคะ ไม่ได้เลิกนะคะ หยุดเพื่อทบทวนตัวเองนะคะ หลังจากที่ในเดือนมิ ในเดือนพฤษภาคุณก็เริ่มคิดได้แล้วแหละ พอเดือน พอเดือนมิถุนายนนะคะ คุณก็เริ่มที่จะมองหาหนทางแล้วว่า คือทิศทางของความสัมพันธ์มันควรจะไปทางไหน แต่คิดว่าสุดท้ายคุณจะได้รับข่าวดีนะคะ เพราะเป็นไพ่สองถ้วยนะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ตกลงแต่งงาน หรือว่ายังสถานะยัง อ่ายังไม่ได้ชัดเจนนะ ครั้งนี้น่าจะเป็นคุณที่แบบเหมือนกับว่าเขาจะเลือกคุณนะคะ หรือว่าใครที่เหมือนกับว่า ความสัมพันธ์มาถึงจุดนี้แล้วนะ เมื่อถึงเวลาที่ต้องเลือกคิดว่าเขาจะเลือกคุณนะคะ อาจจะมีการตกลงให้สถานะชัดเจนขึ้นนะคะ หรือว่ามีการตกลงแต่งงานคบกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ หรือว่าใครก็ตามที่อาจจะแต่งงานแล้วนะ เขาก็มีโอกาสที่จะแสดงความรักนะคะ ให้คุณเห็นอย่างชัดเจนว่าคุณคือคนที่อยู่เคียงข้างเขานะคะ ค่ะ จบคำทำนายนะคะ นิยายรักสามเศร้าของชาวราศีเมษนะคะ ในเดือนเมษายนถึงมิถุนายนนะคะ Marine Tarot ขอเอาใจช่วยนะคะสำหรับใครที่มีความรักมีบรรยากาศที่ไม่ดีนะคะ เกี่ยวกับความรักในช่วงนี้นะคะ หรือว่ามีความรู้สึกเจ็บปวดนะคะ ให้คุณผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายนะคะ ช่วงเวลาที่ไม่ดีกับใจตรงนี้นะคะ ให้คุณผ่านไปให้ได้นะคะ แล้วก็มีวันดีๆต่อไปในอนาคตค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วย เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ